ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์นะคะ ใช้วิชาทักษะมหายุคในการอ่านดาวจรพระเกตุนะคะ ที่จะมีผลกับทั้ง 12 ลัคนาราศีนะคะ และนะคะในระหว่างวันที่ 14 นะคะ กรกฎาคม ถึงวันที่ 8 กันยายน 2566 นี้นะคะ มาดูนะคะชาวกันนะคะ ชาวกัน ชาวลัคนาราศีกันอยู่ตรงนี้นะคะ ชาวกันเปิดได้ไพ่ศีลนะคะ แล้วก็ดาวพระเกตุจรมาที่ภพเรือนลาภะของชาวกันนะคะ ราศีกรกฎสำหรับชาวกันคือภพเรือนลาภะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดได้ศีลลาภะก็จะหมายความว่าชาวกันมีโอกาสได้โชคได้ลาภไม่ใช่ว่า <laughs> ดูคลิปแล้วนะคะ ไปซื้อหวยเลยนะคะ ถ้าถูกก็ดีไป ถ้าไม่ถูกนะอย่ามาว่าแม่หมอบอกไม่แม่นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ถ้าคุณตามพื้นดวงคุณเนี่ยไม่ได้มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ลาภะอาจจะหมายถึงอย่างอื่น อาจจะไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเสมอไป ใช่นะคะ ลาภะมันหมายถึงเงิน หมายถึงสิ่งที่จะได้มาโดยที่ไม่คาดคิด แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะถูกหวยกันทุกคนนะคะสำหรับชาวกันนะคะนะบางคนอาจจะเป็นลาภะคือโชคลาภในเรื่องของลาภปากก็ยังได้นะมีคนเอาของมาฝากคุณ มีคนให้ของคุณโดยเสน่หา อันนี้ก็ถือว่าเป็นลาภะได้เหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์เสมอไป แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ซื้อแต่พอประมาณแม่หมอไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันนะคะ ก็เอาแค่สนุกสนุกแค่ขำๆแค่ให้ชีวิต มีรสชาติ มีความตื่นเต้นนะคะ มีโอกาสนะคะดาวพระเกตุสถิตที่ภพเรือนลาภะแล้วเปิดได้ไพ่ศีล ศีลหมายถึงความปกตินะคะ ก็คือว่ามีโอกาสได้เมื่อคุณอยู่ในความปกตินะคะ ศีลน่าคือความปกติ คนที่ไม่มีศีลหรือว่าคนที่ถือศีลไม่ครบ คือคุณไม่ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่จะเน้น นะคะ ที่ไพ่ทักษะมหายุคมาบอกคุณ ให้คุณอยู่ในความปกตินะคะ ก็คือพยายามรักษาศีลห้า ถ้าเกิดใน ช่วงเวลาไหนคุณมีความจำเป็นที่จะถือศีลไม่ครบศีลห้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าไม่ได้หรอกแม่หมอ เพราะว่าผมหรือว่าดิฉันจำเป็นที่จะต้องดื่มเพื่อเข้าสังคมสมมตินะคะ ในช่วงเวลานั้นคุณก็ขออนุญาตตัวเอง ขออนุญาตตัวเอง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ขออนุญาตผิดศีลช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อคุณผ่านไปแล้วคุณก็ขออนุญาตนะคะ ถือศีลอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการมีสติในการถือศีลนะคะแม่หมอไม่ได้ห้ามว่าทุกคนจะต้องถือศีล 100% แต่ถ้าเกิดถือศีล 100% ได้แม่หมอขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ แต่ก็แนะนำให้ทดลองทำนะคะ อย่างน้อยก่อนนอนนะคะ คุณอาราธนาศีล5ก่อนนอน เวลาที่คุณนอนคุณไม่ผิดศีลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวบุญจากการถือศีลของคุณ เมื่อคุณอยู่ในความปกติ คุณจะมีโอกาสได้ลาภ ดาวพระเกตุจะให้คุณในเรือนลาภของคุณ การเงินการทองหรือว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะปรากฏกับคุณนะคะในช่วง 14 กรกฎาคมถึง 8 กันยายนนี้นั่นเองนะคะ
ขอความสุขสมหวังนะคะ จงเป็นของทุกคนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่คลิกติดตามเป็นแฟนคลับของช่อง ขอให้บุญกุศลพลิกสถานการณ์ของพวกท่านนะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดี หากว่าท่านมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็แม่หมอมีข่าวมาบอกนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะแม่หมอมีทำบุญทอดผ้าป่านะคะ ที่วัดพระธาตุดอยกูเบี้ย จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นวัดที่แม่หมอเป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์มาตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นสำนักสงฆ์ถ้าเกิดว่าใครจำได้ แล้วก็เคยติดตามแม่หมอมาก่อนเนาะตอนนี้นะคะ วัดพระธาตุดอยกูเบี้ยได้เป็นวัดแล้ว แต่ก็ยังขาดปัจจัยอีกมากมายนะคะสำหรับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสนาสนะอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ใครต้องการจะร่วมบุญกับแม่หมอเนี่ยสามารถโอนปัจจัยเข้าบัญชีวัดได้เลยนะคะ ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะสลิปมาที่ไลน์ของแม่หมอได้เลยนะคะ เพื่อที่แม่หมอจะได้แจ้งให้กับพระอาจารย์ให้ท่านอธิษฐานจิตให้นั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหาความรักไม่ชัดเจน ความรักไม่มั่นคง ความรักไม่สมบูรณ์นะคะ ขอให้บุญกุศลนี้จงดลให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขสมหวัง มีความรักที่สมบูรณ์นะคะ มีพัฒนาการเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดี ถ้าหากท่านใดเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน ก็ขอให้บุญกุศลนี้เปลี่ยนให้คู่ของท่านกลายเป็นคู่บุญคู่สร้างคู่บารมีนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแม่หมอจะฝากช่องใหม่ของแม่หมอนะคะ คือช่องนะคะ Follow me Angie นั่นเองนะคะ ช่องนี้จะเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของแม่หมอนะคะ ถ้าหากแม่หมอมีงานบุญกุศลอะไรเนี่ย ก็จะนำคลิปภาพตัดต่อไว้ให้ชมในช่องนั้นนั่นเองนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนความรู้การดูดวงของแม่หมอนะคะ แม่หมอมีความรู้ทางศาสตร์ตะวันตกและศาสตร์ไทยนะคะ เรียนมาจากสมาคมโหราศาสตร์ไทยนานาชาตินะคะ แล้วก็ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ แล้วก็มีความรู้วิชาดวงจีน ชัยภูมิฮวงจุ้ยนะคะ เรียนจบมาจากศูนย์วิชาการฮวงจุ้ยแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทางนี้มีนะความรู้ศาสตร์อักษรรูน แล้วก็มีความสามารถในการผูกยันรูนได้ด้วยนะคะ มีที่มาที่ไปของแม่หมอนะ สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www นะคะแม่หมอแองจี้ .com นะคะ หรือนะคะพิมพ์หาใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าแม่หมอแองจี้ค่ะนะคะ ถ้าหากใครสนใจจะดูดวงกับแม่หมอนะคะ สามารถขอคิวได้ทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ